202,000นะครับ วิ่ง1 ปีนะครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โปคิดว่าจูนแล้วได้กี่ม้า เดิมๆมา138แล้ว
น่าจะสัก160 170
160 170
ทำได้เกินกว่านั้นมาครับ
นี่มึงกดดันกูอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวไปดูดีกว่า
ได้ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อัดจูนเนอร์นะฮะ channel นี้ คลิปครั้งนี้แล้วก็คอนเทนต์ครั้งนี้นะฮะก็พาผู้ชมทุกท่านนะฮะมาที่ dyno ไกลนิดนึงธรรมศาสตร์รังสิตก็ Hyper Dyno นะครับ พามาชมคือรถ บรรทุกนะฮะรถบรรทุกขนปลานะฮะใช้น้ำหนักเยอะมากนะฮะประมาณ3 ตัน 2-3 ตัน ซึ่งหลายคนนะฮะ เคยสงสัยกันไหมฮะว่า รถพวกนี้มีกำลังแรงม้าเท่าไหร่เดิมๆแล้วทำไมมันถึงที่คนชอบบอกว่ารถขนปลารถข้อรถขนผลไม้ทำไมถึงซิ่งทำไมมีความแรงจังก็วันนี้ฮะจะพามาชมกันครับ รถลูกค้าวิ่ง1 ปี 200,000 กว่าโลฮะเขาต้องการเพิ่มสมรรถนะฮะให้มันมีกำลังสูงขึ้นก็เลยติดตั้งกล่อง Ultraboost นะฮะสายไฟตรงรุ่นนะฮะไม่ต้องตัดต่อสายไฟแล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้าอีกหนึ่งตัว วันนี้ก็จะพาผู้ชมทุกท่านไปชมกันว่า ก่อนจูน แรงม้าเดิมๆมันกี่แรงม้าสำหรับรถบรรทุกคันนี้ แล้วปรับจูนแล้วได้กี่แรงม้านะครับก็ คงจะวันนี้ทำให้หลายๆคนที่ชมนะฮะคลายข้อสงสัยนะฮะว่าทำไมรถขนของมันถึงมีพละกำลังที่เยอะอ่ะเดี๋ยวไปชมกัน ก่อนจะไปปรับจูนกล่อง Ultraboost ในรถ Toyota Revo นะฮะรถขนปลาคันนี้นะฮะเดี๋ยวให้ test เดิมๆก่อนนะฮะว่ากี่แรงม้าเราไม่ เอาง่ายๆว่าเราต้องการที่มาที่ไปก่อนของรถคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วสมรรถนะมันจะเป็นยังไงอ่ะขายของนิดนึง นี่ กล่อง Ultraboost ครับ New Gen ตรงรุ่นสำหรับ Toyota Revo และ Fortuner นะฮะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ถูกปะ
ใช่ครับ2.4
เครื่อง 2GD เครื่อง 2.4 นะครับ มาดูกันดีกว่าว่ากี่แรงม้าที่ล้อนะครับ เดิมๆ จะได้ให้ ผู้ชม ได้รู้กันว่าจริงๆแล้วเนี่ย 2.4 มันแรงม้ากี่แรงม้าเดิมๆ แล้วปรับจูนได้กี่แรงม้าป่ะ วันนี้บอกเลยสนุกแน่นอนรถขนปลา อ่ะ run แรกลอง test รถเดิมๆมานะครับ 138.54 แรงม้านะครับ torque อยู่ 289.11 นิวตันเมตรนะครับ เครื่อง 2.4 อ่ะให้ดูหน้าปัดไมล์ก่อน นะ เดิมๆ ซูมได้ ซูมได้นะจ๊ะ อ่ะ 202,000นะครับ วิ่ง1 ปีนะครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โปคิดว่าจูนแล้วได้กี่ม้า เดิมๆมา138แล้ว
น่าจะสัก160 170
160 170
ทำได้เกินกว่านั้นป่ะครับ
นี่มึงกดดันกูอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่า
ได้ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ ตอนนี้ก็ได้รู้นะฮะว่าพละกำลังของรถเจ้ารีโวคันนี้นะฮะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับเมื่อกี้ test standard เลยนะ2 run นะเดิมๆก่อนวัดก่อนเลย2 run ว่าได้กี่แรงม้า แล้วพอปรับจูนแล้วได้กี่แรงม้ามาดู ดูนะครับ อันนี้คือ standard เดิมนะครับ 138.54 แรงม้านะครับ torque อยู่ 289.11 นิวตันเมตรนะครับ ปรับจูนแล้วได้ 185.71 นะครับ torque ได้ 492.30 อ่ะ มาดูกัน รถวิ่ง 1 ปี 200,000 กว่าโล มาเพิ่มเท่าไหร่ อ่ะ ขึ้นมา 47.16 เมื่อกี้ไม่มีควันใช่ไหม
ไม่มีครับบางๆบาง
บางๆนะครับแรงไร้ควันพอวิ่งบนถนนก็มองไม่เห็นแล้วนะตามคอนเซ็ปต์แรงไร้ควันไม่ต้องจูนเค้น นะ torque ก็ขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะ200 นิวตันเย้โคตรเยอะ นะออกมาคุยข้างนอกดีกว่าเสียงดัง พี่เจ้าของเขาเสียงดังหนีมาก่อนไม่งั้นโอ้โหไม่ได้ยินหรอก อ่ะ ก็ ทุกคนก็ได้เห็นแรงม้าแรงบิดแล้วนะครับ torque คือแรงบิดนะครับแรงม้า คันนี้รถเดิมสนิท เพิ่งเปลี่ยนคลัตช์มานะครับรถเขาวิ่งหนักมากใช้งานพี่เขาบอกว่าช่วงสถานการณ์โควิดเขาเลยไม่ได้วิ่งลงใต้ตอนนี้ขึ้นเหนืออย่างเดียวนะครับปกติแล้วคันนี้วิ่งไปถึงมาเลเซียนะครับรีโว่คันนี้นะครับ ก็ เครื่องยนต์ก็อาจจะมีการสึกหรอบ้างแต่พี่เขาบอกว่ามันอืดแล้วมันไม่ไหวจริงๆก็ต้องมาติดตั้งกล่องก็เนี่ยครับผมว่าติดตั้งจับเจ้ารีโว่ติดตั้งกล่องเข้าไปก็ ลูกค้า happy ครับพี่เขาบอกชอบเลยนะฮะ แต่เขาไม่ต้องลองถนนละเพราะว่าบนรถตอนนี้มีถังออกซิเจนแล้วก็ของอีกเยอะเลยก็วันนี้ก็คงไม่รีวิว
อืม
วันนี้คงไม่รีวิวบนถนนนะฮะก็ด้วยความที่เราเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะฮะแล้วก็เป็นรถคอกคันแรกๆนะฮะคอกที่บรรทุกของมาเลยมาขึ้น dyno นะฮะ
เดี๋ยวเราต้องช่วยเขาอุ้มถังขึ้นรถด้วยพี่
นะ น่าใช่
สามถัง
3 ถังเดี๋ยว เสร็จลง dyno ต้องช่วยเจ้าของรถแบกถังออกซิเจนขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวเขาต้องไปขนปลาต่อนะฮะวิ่งงานกลางคืนต่อก็ ฝากกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของดีกว่าว่าพี่เขาพอใจไหมเพราะพี่เขาบอกว่าโหรถเดิมแม่งแรงมาโคตรน้อยเลยปกติเดิมๆผม test กันเนี่ย ต้องมีประมาณเท่าไหร่140แรงม้าประมาณนี้100 standard นะ140 150แรงม้านี่แม่งน้อยจัดเลยนะ138แต่ได้แต่ผลลัพธ์ที่แตกต่างมันชัดเจนนะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่เจ้าของรถกัน อ่ะตอนนี้ก็อยู่กับพี่เจ้าของรถนะครับ พี่ก่อนอื่นนี้คือพี่ปกติคือวิ่งงานลักษณะไหนพี่ของรถพี่เนี่ย
ก็บรรทุกหนักครับ
ประมาณกี่ตันพี่
รวมน้ำรวมปลาด้วยก็3.5 ตันขึ้น
คือยังไงพี่ก่อนที่อยากจะมาติดตั้งกล่องเนี่ย
ออกตัวช้ามากคือไม่หนืดไม่มีกำลังส่ง
หนืดใช่ไหมพี่ แล้ววันนี้พอติดตั้งกล่องเข้าไปพี่ดูการปรับจูนของผมไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างพี่
โอเคเลยครับ
แรงม้าเห็นชัดเจนนะพี่
เห็นชัดเจนครับ
ขึ้นมา 47 แรงม้านะครับก็ให้พี่เขาเห็น torque ขึ้นมา 200 นิวตัน ก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปลองกันเพราะว่าอุปกรณ์อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับบอกผู้ชมไปว่า อุปกรณ์ของพี่เขาขนมาด้วยมีถังออกซิเจนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ รถมันหนักด้วยรถเปล่าหนัก
รถมันหนัก เราก็ ผมถามความคุ้มค่าให้พี่ กับเงินที่เสียไปในการติดตั้งกล่อง 13,400 ใน13,000 กว่ากับรวม dyno ด้วยเป็นยังไงบ้างพี่คุ้มค่าไหมอาการที่ปรับจูนแล้วเห็นแรงม้าขนาดนี้
โอ้โหคุ้มมากครับ
โอเค ก็โดยปกติแล้วพี่วิ่งเร็วว่าพี่เวลาวิ่งงาน
ก็ถ้าสายก็ต้องทำเวลาเหมือนกันเพราะว่าบรรทุกของมีชีวิตครับ
ทำเวลาใช่ไหม อ๋อ <laughs> คือขนปลาใช่ไหมพี่
คนปลาครับ
ปกติพี่วิ่งระยะทางไกลขนาดไหนครับที่เวลาขับใช้งาน
ไกลสุดก็800 กิโลขึ้นครับ
800 กิโล นะ
ของอยู่บนรถนานวิ่งเสียหายเยอะครับ
อ๋อก็ต้องทำเวลานิดนึงนะฮะก็หลายคนคงไม่แปลกใจนะวันนี้พี่เขา ให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะว่ารถบรรทุกของหนักๆเนี่ยหรือรถคอกที่เราเห็นตามบนถนนทำไม อัตราเร่งเขาดีจังอะไรเงี้ยวันนี้ก็ให้ดูนะคอนเทนต์วันนี้ก็คือเอารถบรรทุกเนี่ยขึ้น dyno แล้วลองดูเลยนะฮะต้องขอบคุณพี่เขามากๆเลยที่ นะเสียเวลามาตรงนี้นะครับแล้วก็มาติดตั้งกล่องจาก Arrt ECU นะฮะก็ฝากกันด้วยนะครับผู้ชมทุกท่านนะฮะขอบคุณมากครับพี่
ครับครับครับ
นะครับเมื่อกี้ก็เป็นการสัมภาษณ์ของพี่เจ้าของรถนะฮะ Toyota Revo นะฮะก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะที่เข้ามาชมนะฮะก็กดติดตาม Subscribe ใน Channel ของอัดจูเนอร์ด้วยนะครับ ก็พยายามหาคอนเทนต์ดีๆหาสาระดีๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันในถ้าใครสนใจอยากจะเพิ่มสมรรถนะรถนะฮะหรือเพิ่มกำลังเครื่องยนต์รถนะครับไม่ต้องเค้นนะฮะยุคนี้หมดยุคแล้วนะฮะควันดำท่วมๆนะฮะก็ติดต่อมาได้นะฮะเบอร์ 0865339916 นะครับเบอร์อัดจูเนอร์รวมถึง ติดต่อใน Facebook Fanpage ได้นะฮะอัด ECU Tuner นะฮะแล้วก็ TikTok นะฮะชมคลิปดีๆนะฮะในอัดจูเนอร์นะฮะก็ บอกเลยว่ามีแต่คลิปดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะอาจจะน่าเบื่อเรื่องการจูนรถแต่บอกเลยว่าผมมีรีวิวเกือบทุกรุ่นรถให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะวันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม
นี่นะครับ อัดจูเนอร์
ให้ไวมึงอะ
อัดจูเนอร์
พี่เขาจะไปต่อ
ใส่ในตัดได้3
นี่
ถังเลย
ใส่น้ำตาล3ถัง นี่ครับ ฟิตเนส
รถบรรทุกของจริง